วันนี้พามาชมความน่ารักแสนรู้ของนกสวยงาม จากกลุ่มนกบินอิสระบูรพาตราด ที่พาน้องนกมาบินออกกำลังกายค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมของกลุ่ม จะรวมตัวกันตามจุดนัดพบตามแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดตราด ในช่วงยามเย็น รอบนี้มาที่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำจังหวัดตราด บรรยากาศนั้นเขียวขจีค่ะ ตัดกับสีสันของนกที่มีหลากหลายสีสันสวยงาม ซึ่งจุดเริ่มต้นของคนเหล่านี้นะคะ ก็คือความรักและความชอบในสิ่งที่เหมือนกัน และรวมตัวกัน จากจำนวนยังไม่มากค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นายพินิจผ่องวัน และนายอโนชานาถถนอม สมาชิกกลุ่มนกบินอิสระบูรพาตราดก็บอกว่า ตนเองและสมาชิกในกลุ่มค่ะ มีความชอบแล้วก็มีใจรักในการเลี้ยงนกกันอยู่แล้ว แล้วก็ได้มารวมกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกัน ทำให้เกิดสัมพันธภาพอันดีระหว่างผู้เลี้ยงนก รวมถึงนกก็ได้ออกมาพบปะกัน ได้มาโบยบินในที่กว้างๆอย่างอิสระ แต่เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณหรือว่าถูกเรียกโดยเจ้าของ มันก็จะรีบโผล่เข้าหาอย่างคุ้นเคยค่ะ ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นนกตระกูลซันคอนัว นกมาคอ นกเลิฟเบิร์ด และนกกรีนชิก โดยเริ่มฝึกตั้งแต่ยังเป็นลูกนก แต่ละตัวก็จะมีชื่อนะคะ และนกสามารถจำชื่อของตัวเองได้ด้วย อย่างเจ้าเดซี่ นกแสนรู้ตัวนี้นะคะ ที่อารมณ์ดี และจะชอบโยกตัวเป็นจังหวะ เมื่อเจ้าของเรียกชื่อค่ะ ซึ่งการเลี้ยงนกควรที่จะเลี้ยงตั้งแต่ขนาดยังเป็นลูกป้อน เพื่อให้นกมีความเชื่อง ทำให้นกมีความไว้ใจแล้วก็เชื่อใจ จะสามารถฝึกให้เขาทำตามคำสั่งได้ค่ะ อย่างเช่นฝึกให้หมุน เก็บของ หรือว่าแม้กระทั่งฝึกให้บินอิสระ คนเลี้ยงนกส่วนใหญ่นะคะ มักชอบพานกไปเที่ยวตามสถานที่ธรรมชาติต่างๆ เพื่อพานกไปฝึกบินหรือว่าถ่ายรูป ถือเป็นเสน่ห์และเอกลักษณ์ของนกแต่ละชนิด ที่มีความสวยงาม มีความฉลาดแสนรู้และน่ารักของมันค่ะทำให้ผู้เลี้ยงนกมีความสุขและก็เพลิดเพลินไปกับมันอีกด้วย
การรวมกลุ่มก็มาเจอกันฮะ รักนกเหมือนกัน ชอบบินด้วยกันทุกวัน แล้วก็แบบ
เหมือนตอบโจทย์กันนะ
ตอบโจทย์กันน่ะ เออ เหมือนเราแบบว่าชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน แล้วก็ทัศนคติตรงกัน
อืม
แล้วก็พอจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเนี่ยจนหลายครอบครัวเนี่ยฮะ
นานหรือยังคะ?
นานหรือยังก็หลายเดือนแล้วนะ
ไอ้ก่อนที่ว่าจะมาจับกลุ่มอะครับ ก็บินกันมาก็ปีสองปีแล้วนะครับอ่า
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบ เหมือนเคมีมาเจอกันเงี้ยอ่าก็มารวมตัวกันแล้วก็มาบินกัน
มาเจอกันน่ะ ครับ มี green cheek มี sun มีเลิฟเบิร์ด มีมาคอ และก็เดี๋ยวก็จะยังมีอย่างอื่นอีกในอนาคต
อ่า
ก็เสน่ห์ก็แบบมันไม่ใช่ใช่
น่ารักครับ น่ารัก
มันไม่ใช่แค่น่ารักแล้วเราก็มาเจอกันด้วย
อ่าแล้วก็
แบบเหมือนเพื่อนๆก็มาเจอกัน แล้วก็ คนชอบอะไรเหมือนกันอ่ะเหมือนพวกปั่นชอบปั่นจักรยานเวลาเจอกันมันก็มันไม่ได้มีแค่ความสุขในจักรยานไง
อืม
มันยังมีมิตรภาพที่เราแบบ เรามองตาเราก็รู้ใจกันอย่างเงี้ยโอ้สถานที่ก็รอบจังหวัดเลยฮะ ไปกัน ตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งตรงนั้นมั่งอย่างเงี้ยฮะอันนี้นกบินกลุ่มนกบินอิสระบูรพาตราด ก็เออยินดีต้อนรับทุกคนเลย
ยินดีครับ มีสมาชิกมาครับ มีนกมีนกก็เอามาร่วมบินได้เลยครับอ่าบางทีนกบินเป็นหรือบินไม่เป็นนี่ก็มาช่วยกันดูมาช่วยกันสอนไงครับ
แล้วก็ ใช่ ครับ
อ่า
สำหรับคนที่ชื่นชอบนกนะคะ หรือว่าอยากจะลองศึกษาเรื่องของการเลี้ยงนก สามารถเข้าไปสอบถามพูดคุยได้ค่ะ ในเพจกลุ่มนกบินอิสระบูรพาตราดค่ะ